ของพ่อนองเนาะนะครับ หลังจากที่เลขออกมานะครับ ก็เพิ่งมาตามแนวทางต่องวดของคุณพ่อเนาะเห็นเห็นคุณพ่อบอกว่ามีคนมาแก้บนใช่ไหมพ่อ
ใช่ มีแต่ไม่รู้ว่าใครเขามาแก้เขามาเห็นแต่ไข่วางไว้เต็ม
อืมครับ
ไข่
ก็คือหลังจากไม่รู้ว่าคุณพ่อมาที่นี่ก็มาเห็นไข่เขาเอามาบนไว้
ใช่
แก้บน
แก้บนเขาต้องสำเร็จอะไรสักอย่างแหละที่เขามาแก้
ครับ คิดว่าอาจจะเป็นคนที่เคยบนแล้วได้โชคได้ลาภจากปู่นะพ่อเนาะก็เลยมาบนขออีกนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
แต่ว่าไม่รู้นะว่าคนที่มาบนนี้เขามาบนอะไรนะพ่อเนาะ
ไม่รู้ เพราะมาเขาไม่ได้บอกเนาะ
ครับ
เขาก็เข้ามาเองเราก็ไม่รู้ว่าเขามาจากไหนแหละ
ครับ ส่วนใหญ่นี่เข้ามาบนกันบ่อยไหมครับพ่อตรงนี้
ก็มี มีตลอดแหละที่เขามา
อืม ครับ
แต่มาบางครั้งเราก็รู้คือเขาโทรมาบอก
ครับ
ก็ได้รู้บางครั้งเขาเข้ามาเองเราก็ไม่รู้
ครับ แต่ก็จะมีอยู่บางทีคนเข้ามาขอหรือว่าคนเข้ามาบนนี่ก็ไม่ทันได้บอกคุณพ่อเนาะ
ใช่
มีหลายเจ้ามีหลายเจ้าเหมือนกันมีหลายท่านเหมือนกันนะครับ
ใช่
เพราะว่าแต่ก่อนนี่แต่ดั้งแต่เดิมตรงนี้นี่ก็คือปู่ท่านนี้ให้ถูกนับหลงนะพ่อเนาะแต่ก่อน
ใช่ใช่ถูกถูกบ่อยถูกเยอะ
ครับ
ถูกมากเลยแหละถ้าคำว่าถูกอ่ะ
ครับ ครับ ทั้งถูกแล้วก็ทั้งเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภ
ใช่
การงานการงานอย่างนี้นะพ่อเนาะ
ใช่
อืมครับ แล้วทีนี้มาเกี่ยวกับนิมิตฝันของคุณพ่องวดนี้นะครับ นิมิตในลักษณะไหนพ่อ
นิมิต เป็น เป็นผู้หญิงแหละแต่เป็นผู้หญิงที่ว่าแก่แล้ว
ครับ
แก่ไป ไปเห็น ที่ผู้หญิงคนนี้เขาพูดบอกว่า อย่าเสียใจนะว่าอย่างนี้
ครับ
จำได้ไหมงวดที่แล้ว ที่ว่าใครเขาผู้หญิงที่เขาให้หวย หนึ่งสองสี่ตอนนั้นน่ะที่ว่าเป็นเป็น
ครับ
นางเงือกใช่ไหมคะ
เป็นนางเงือกให้หนึ่งสองสี่
อืม
ที่แต่ผู้หญิงคนแก่คนนี้บอกว่าจำไว้นะ อย่าไปเสียใจว่าอย่างนี้
ครับ
งวดนี้น่ะ มันไม่ออกหรอกหนึ่งสองสี่จำไว้ให้ดีนะงวดนี้ข้างบนจะออกแปดสองสี่บอกอย่างนี้เลยผู้หญิงแก่
เออ อ๋อ
อืมค่ะ
แปดสองสี่
ใช่บอกว่าไม่ออกหนึ่งสองสี่จะมาออกงวดนี้เลยแปดสองสี่ว่าอย่างนี้เป็นผู้หญิงแก่อายุเยอะด้วยอายุมากด้วย
อืม ครับ
เราก็
มาถึง มาถึง
เราก็ไม่รู้จัก
เออครับ
ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้เขาบอกอย่างนั้นไม่ต้องเสียใจว่ะ
ครับ
ที่บอกว่าหนึ่งสองสี่มันไม่ออกบอกอย่างนั้นนะผู้หญิงคนนี้บอกว่าเนี่ยมันจะออกงวดนี้แต่มันไม่ออกหรอกหนึ่งสองสี่มันจะออกแปดสองสี่บอกอย่างนี้เลยเป็นผู้หญิง
ค่ะ อืมค่ะ
อืม ครับ
ผู้หญิงแก่แก่มากเลย
ครับ ผมงอกเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ ผมหงอกแก่จนแก่จนอายุเป็นร้อยปีแล้วถ้ามองดู ลักษณะก็เป็นคนแก่มากผู้หญิง
แล้วเวลาพูดนี่ก็เสียงสั่นๆอย่างนี้ใช่
อืม
ใช่ใช่เพราะคนแก่ใช่
ไหมคะ
แปดสองสี่
อายุเยอะใช่
อืม เหมือนยำ
อืม
ทีนี้เราก็เลยมาแปลกว่าเอ้าทำไมทำไมผู้หญิงคนนี้รู้ว่านิมิตที่เราได้ก่อนในงวดที่นางเงือกบอกหนึ่งสองสี่นะ
สองสี่
อืม
ทำไมเขารู้ผู้หญิงคนนี้นะนะเขาบอกไม่ต้องเสียใจเขาว่าอย่างนั้น
ครับ ครับ
ไม่ออกหรอกหนึ่งสองสี่งวดนี้ออกแปดสองสี่บอกเลยว่าข้างบน
อื
เนี่ยบอกอย่างนี้เลยผู้หญิง
ม
ค่ะ
แก่คนนี้น่ะ
ครับ
ค่ะ
นั่นน่ะ
เออ แปลกเนาะพ่อเนาะ
ไม่แน่ สองสี่
ใช่
งวดเมื่อกี้มันดังหรือเปล่าเนาะ อาจจะมาย้อนหลังก็ได้นะคะ
อืม
นะ
เขาเลยมาบอก แปดสองสี่ ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่บอกเลยว่าบอกว่า
อืม
อืม
แปดสองสี่
ครับ หมายถึงของงวดวันที่ หนึ่ง ใช่ไหมพ่อ?
ใช่งวดที่จะถึงนี่แหละ
อืม
ค่ะ
ครับ
เปลี่ยนแค่หลักร้อยเนาะค่ะเนาะ
ใช่เปลี่ยนแค่หลักร้อยเขาบอกว่าหนึ่งสองสี่ไม่ออกเขาบอกออกแปดสองสี่ข้างบน
อืม สาธุเนาะค่ะเนาะ
อืม เพิ่นจะให้เป็นปริศนาหรือเปล่า แปด มันจะเป็น สาม ได้ไหมพ่อ?
มันก็มีโอกาสเป็นได้เนาะเลขแปดกับเลขสามที่ว่าเขาตีกันนะนะแต่บอกอย่างนี้เลยแหละบอกแปดสองสี่เลยอ่ะ
อืมค่ะ
อืม
มีการมาปลอบปลอบใจด้วยว่าอย่าไปเสียใจที่มันไม่ออกหนึ่งสองสี่นะ
ครับ
ทำไมรู้เราก็ว่าเอ๊ะทำไมผู้หญิงคนนี้เขารู้
อื
ที่ว่านางเงือกให้หนึ่งสองสี่นะ
ม
ค่ะ
นะ
แล้วคุณพ่อเคยฝันเห็นเขามาก่อนไหมคะ?
ไม่เคยเห็นแล้วไม่รู้จักไม่เคยเห็นผู้หญิงแก่คนนี้เลยไม่เคยเห็นเลย
ค่ะ
อืม
แก่โอ้โหแก่มากเลยนะบอกอย่างนี้แก่มาก
อืม ครับ เหมือน
ผู้หญิงคนนี้
ในลักษณะ ในลักษณะนี้คุณพ่อ ส่วนตัวคุณพ่อคิดว่าเป็นใครครับที่อยู่แถวนี้?
ถ้าว่าในภูมิมันก็เป็นภูมิสถานที่ท่านมองลึกๆก็คงเป็นภูมิสถานที่เกี่ยวกับตรงนี้เลย
อืม ครับ
มันต้องเกี่ยวกับภูมิตรงนี้สถานที่
อาจจะเป็นย่า หรือว่าอาจจะเป็น
ใช่หรือว่าอาจจะเป็นแม่ย่าที่ว่ามาในนามที่ว่าแก่อย่างนี้ก็ได้ที่เป็นผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
นะนะ อ่านั่นนะเราก็สันนิษฐานไม่ถูกแต่มันเป็นนิมิตแบบนี้เนาะ
อืม ครับ ก็คือ
แต่ว่ามาบอกเป็นตัวเลยเนาะค่ะเนาะ
ใช่บอกเป็นตัวเลยไม่ต้องให้ตีไม่ต้องอะไรเลย
อืม
มาปลอบใจว่าไม่ต้องไปเสียใจที่ว่าหนึ่งสองสี่มันไม่ออกงวดที่แล้วอ่ะ
ครับ ครับ
มันจะออกงวดนี้แต่บอกว่าหนึ่งสองสี่มันไม่ออกหรอกนะอย่างนี้บอกมันจะออกแปดสองสี่บอกอย่างนี้เลยนะ
อืม ท่านว่ามันจะออกใช่ไหมพ่ออืม
ใช่ออกแปดสองสี่งวดนี้
ครับ
อืมหนึ่งสองสี่ไม่ออก
ตัวเดียวเลยเปล่าพ่อ?
ตัวเดียวเลยบอกตัวเดียวเลยนะ
อ๋อครับ
น่ะ
อืม
นิมิตเป็นแบบนี้นะ
ครับถ้างั้นเอา
มันก็จำได้เนาะ
เอา สามสองสี่ กันไว้ไหมพ่อเพราะว่า
มันก็เออใช่ก็แปดกับสาม
เพราะว่าไม่แน่ แปด อาจจะเป็น สาม
ใช่มันก็มีอยู่แค่เท่านี้แหละที่นิมิต
อืม นะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตฝันที่ดีเนาะพ่อ
ใช่
เพราะว่าปกติคุณพ่อไม่เคยนิมิตในลักษณะนี้
ใช่
นะครับ คุณพ่อจะนิมิตเกี่ยวกับ อืม แบบมีท่านมาบอกเป็นรูปเป็นร่าง
อ่า
เ
ใช่
ค่ะ
ป็นเค้าโครงต้องตีเอาเนาะพ่อเนาะ
ใช่ใช่
ที่ ที่ว่านางเงือกมาบอก เขา เขาเขียนให้ใช่ไหมคะ?
เขาเขียนเขาเขียนหนึ่งสองสี่
อืม แต่อันนี้มาบอกเลย
แต่นี่มาบอกเลยว่าไม่ต้องเสียใจว่าหนึ่งสองสี่ที่มันไม่ออกมันจะมาออกงวดนี้แต่มันไม่ใช่ออกหนึ่งสองสี่นะมันออกแปดสองสี่บอกอย่างนี้เลยงวดนี้ผู้หญิง
ค่ะ
อืมครับ
แก่มากเลย
ครับ ก็คือการที่คุณพ่อจะนิมิตฝันในลักษณะนี้เนี่ยก็คือทุกวันคุณพ่อก็สวดมนต์เป็นประจำใช่ไหมพ่อ
ใช่ก็สวดที่บ้านทุกวันเลยสวดในห้องพระนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
สวดเช้าสวดเย็นสวดเช้าสวดเย็นอย่างนี้แหละการปฏิบัติทุกวันไม่ขาดหรอก
ครับ ครับ
นั่นนะ
อืมก็คือปฏิบัติสวดมนต์ทุกวัน
ใช่
ก็คืออืมปู่กับย่านี่อาจจะเห็นความพยายามของคุณพ่อเนาะ
ใช่ใช่การสวดมนต์ใช่ต้องสวดทุกวันแต่ตรงสถานที่ท่านอยู่นี่ก็
นะครับ
วันสองวันได้มาสวดอย่างนี้ไม่ใช่มาทุกวัน
อืม
ใช่สถานที่ตรงนี้
ครับครับพ่อ อืมแล้วคุณพ่อพอจะทราบไหมครับว่าที่เขามาบนไข่เอาไว้น่ะที่เขาเอามาแก้บนนี่สุคุณพ่อคิดว่าเขามาบนอะไรพ่อ
มันมีอยู่สองอย่างแค่นั้นแหละถ้าไม่บนเรื่องการงานก็เรื่องโชคลาภนี่แหละ
อืม
การงานบางทีก็มีหลายคน
ครับ
ที่เขาเคยมาแบบเขามาบนสมมุติว่าการไปสอบอะไรอย่างนี้ให้ได้ให้ติดอะไรอย่างนี้น่ะ
ครับ
เขามาบนก็ขอให้ได้เขาก็ได้จริงๆได้แล้วเขาก็มาแก้อย่างนี้นะมี
ค่ะ
มีหลายด้วยมีหลายคนด้วย
ครับ ก็คือไม่ได้แค่เรื่องโชคลาภอย่างเดียว
ใช่ใช่มาบนแบบนี้เขาก็สำเร็จเขาก็ได้แล้วเขาก็มาแก้บน บางคนมาแก้บนถึงหัวหมูเก้าหัวสิบหัวแล้ว
อืม ครับ
อืมค่ะ
คือบนว่าไปสอบให้ติดอันนี้เขาก็ติดจริงๆแล้วเขาก็มาแก้ทางที่เขาปากเขาพูดเอาไว้อะนะเขาทำอย่างที่เขาพูดไว้นะ
ครับ
ใช่
อืม
อย่างนี้ก็มี
อืมก็ถือเป็นเรื่องที่ดีเนาะสำหรับคนที่มาบนมาบานแล้วก็มีโชคมีลาภ
ใช่ มีโชคมีลาภ
เนาะ นะครับผมก็คือว่าไม่ใช่ว่าจะบนแต่โชคลาภอย่างเดียวก็คือเป็นเรื่องการงานเนี่ย
ใช่ ใช่การงาน
ก็ได้เหมือนกันนะพ่อเนาะ
ได้
อืม
ที่เคยมีใช่
แปดสองสี่ตัวเดียวนี่ใช่ไหมพ่อ
ตัวเดียว
อืมก็คือคุณพ่อนิมิตรอบเดียวไม่ได้นิมิตอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมพ่อ
ผู้หญิง ใช่ ตัวเดียวด้วยนิมิต
อืมครับ
เป็นผู้หญิงแก่ แก่มาก
แต่ว่า ครับเอาสามสองสี่ในกันไว้นะพ่อเนาะ
ใช่
ในในในลักษณะที่เพื่อนมาเนี่ยเพื่อนมาในลักษณะไหนพ่อจะเป็นแบบ ผมยาวแล้วก็แต่งชุดประมาณไหนพ่อ
แต่งชุดเป็นคนโบราณสมัยโบราณเลยอะ โบราณที่แต่งใส่กระเช้าเนี่ยเขาเรียกเสื้อกระเช้าอย่างนี้แหละ
เสื้อกระแหล่งบ่พ่อ
เออเสื้อมักกะเหล่งอะไรอย่างนี้แหละ
เสื้อชอกระเช้าเนาะ
ก็นุ่ง นุ่งจูงกระเบนนั่นแหละ
อืม
ผ้าถุงแบบจูงกระเบน
อืมค่ะ
ครับ
คนโบราณเลยแหละ แก่มากใช่
อื ม
นั่นแหละ
ครับก็คือไม่ได้ดูเหมือนอะไรมากก็เหมือนคนแก่ที่บ้านเราปกติใช่ไหมพ่อ
ใช่แต่เป็นคนโบราณคนในยุค
อืม
ยุคโบราณยุคนุ่งจูงกระเบนผ้า
ครับ
อย่างนี้ ผมแก่ผมขาวจั๊วะเลยขาวหมดเลยผม
อืมครับ
ผมสีขาวจั๊วะเลยผม
ครับก็คือสื่อถึงว่าประมาณว่าแก่แล้วเนาะพ่อเนาะ
ใช่ผู้หญิงแก่มากแก่แล้วอายุเยอะแล้วอายุมากก็เป็นร้อยแหละมองดูแล้วเป็นร้อยปีแหละ
อืม ครับ ครับ
นั่นแหละ
อืม
เราไปเห็นก็ไม่รู้มายังไงมาเห็นก็นั่งอยู่
ก็คือ
มาแล้วไม่ใช่ว่าเราไปไม่ใช่เราไปเข้าไปถามนะ
ครับ
ผู้หญิงคนนี้ ทักเรา
ครับ
ทักเราก่อนทักว่าอย่าไปเสียใจ เลขที่มันไม่ออกหนึ่งสองสี่งวดที่แล้วนะมันจะออกงวดนี้แต่หนึ่งสองสี่มันไม่ออก
อืม ครับ
บอกว่ามันจะออกแปดสองสี่เนี่ยมันต้องว่าแปลกตรงนี้อ่ะมาบอกแบบนี้
อืม
อืม
เลยผู้หญิงคนนี้น่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ทำไมถึงรู้ว่าเอ๊ะ งวดก่อนว่า หนึ่งสองสี่อะไรอย่างนี้เอ้ามันก็แปลกเนาะเราก็ว่าอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
นี่แหละตรงนี้แหละ
งวดเมื่อกี้คุณพ่อให้ไปหางเดียวเลยเนาะค่ะเนาะ
ใช่
อืม ครับ
ก็ไม่แน่นะคะอาจจะมาย้อนหลังก็ได้นะสองสี่
นั่น
ครับ
ค่ะงวดเมื่อกี้มันดังอะนะคะ
เป็น
ก็เลยว่าเพื่อนอาจจะบังคุณพ่อเอาไว้ก็เลยให้เอาสามกันไว้ตัวหนึ่งเนาะพ่อเนาะเป็นสามสองสี่
จ้า
นะครับ ไม่แน่อาจจะออกเลขที่พ่อแม่ย่าเนี่ยมาบอกสามตัวตรงๆก็ได้นะพ่อเนาะ
ใช่
อืม เพราะว่าแต่เดิมทีเนี่ยคุณพ่อไม่เคยนิมิตในลักษณะนี้นะพ่อเนาะ
เพราะ ไม่เคยและไม่เคยเห็นเป็นลักษณะที่ว่าเป็นผู้หญิงในยุคโบราณแบบนี้ไม่เคยเห็นนี่ครั้งแรกเลยที่นิมิตเห็นแบบนี้
ครับ
นิมิตก็เห็นก็เห็นเป็นบอก บอกแต่บอกเป็นตัวเลขเนาะเราก็เลยว่าเออ ท่านเวลาจะบอกก็บอกง่ายๆเนาะก็ไม่ได้รู้จักผู้หญิงก็ไม่เคยรู้จักมามายังไงไปยังไงก็ไม่เคยเห็นแต่เป็นรู้แต่เป็นผู้หญิงแก่
ครับ ครับ ครับ
เขาก็มาพูดเขาก็บอก เขาเหมือนมาปลอบใจแหละ
ครับ
นั่นแหละ
เอาง่ายว่านิมิตในลักษณะนี้นี่ ตั้งแต่คุณพ่อปฏิบัติธรรมมาเนี่ยเคย เคยนิมิตเกี่ยวกับแบบนี้ไหมพ่อ
ไม่เคย
อ๋อ
ไม่เคยบอกไม่เคยเห็นเป็นที่ว่าเป็นแบบนี้ ที่
อืม
อ๋อ
บอกมาก็เป็นในเชิงปริศนา
ครับ
ค่ะต้องมาตีเลขอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ใช่ต้องตีใช่ใช่อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องตีเป็นปริศนาเลยพูดบอกเองเลยผู้หญิงคนนี้
ครับ
นั่นนะ
อืม ยังไงก็เอาไปให้ท่านผู้ชมพิจารณาเนาะ
ใช่
แปดสองสี่
ใช่
ตัวเดียว
ตัวเดียว
อืม นะครับ แล้วก็กันไว้ด้วยก็ได้ สามสองสี่ นะพ่อเนาะ
ใช่
เพราะว่าไม่แน่กันก็คือทุกสิ่งทุกอย่างก็คืออาจจะเป็นภูมิหรือเป็นเจ้าที่น่ะ บางทีเขาก็ไม่สามารถบอกตรงๆได้นะพ่อเนาะ
ใช่
อืม เพื่อนอาจจะมาบอกในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าให้กันไว้นะครับ แต่ไม่มีเลขเก้ากับเลขหกนะพ่อเนาะ
ไม่มี
อืม ก็กันไว้แปดกับสามนะครับ
ใช่
ค่ะ
นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับ ขอบคุณครับ
คร
ขอบคุณครับ
ั
ค่ะ
พ่อครับ
บครับครับครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณพ่อนะคะฝันแปดสองสี่นะคะตัวกันสามสองสี่ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ